สวัสดีเนาะค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนกับวันสบายๆของแม่ปรางกับน้องณลิน เดี๋ยวจะพาแอบดูพ่อบ้านอยู่นอกบ้านออกไปโรยเกลือละลายน้ำแข็งค่ะ นอกบ้านดูน้องพ่อบ้านใส่เกลือละลายน้ำแข็งนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าน้ำแข็งเต็มเลย วันก็ใส่เกลือโรยสำหรับโรยน้ำแข็งเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆที่รักค่ะ Doing, Cookie, ปะอ๋อ เฮ้ยเนาะ น่ะน้ำแข็งก็ได้ โอ้ย เมื่อไหร่จะละลายเนี่ย นะ สองเลยน้องคน
What you gonna do?
โอเค ก็แต่ละมื้อแต่ละวันเย็นมาก็คิดเมนูว่าจะทำหยังให้ลูกและสามีกิน วันนี้ก็คิดเมนูข้าวผัดไข่แครอทกุ้งค่ะ มา เดี๋ยวแม่บ้านจะลงมือเฮ็ดกับข้าวเย็น ทำกับข้าวเย็น ผัดข้าวแครอทกุ้ง พริกน้ำปลาราดแซ่บๆกับแม่ปรางเนาะค่ะ ดูน้อง ง่าย อาหารเย็นแบบง่ายๆ ข้าวผัดไข่ให้ณลินค่ะ เมนูนี้แม่นายทำมานานแล้วค่ะ ก็มีข้าวกุ้งหั่นเป็นเต๋า แล้วก็แครอทที่เราลวกเอาไว้เนาะค่ะเนาะ เอาข้าวลงไปเลยค่ะ ข้าวที่แช่แข็งไว้นะคะ ผัดจะได้อร่อยอร่อย บ้านจะคั่วไข่ก่อนนะคะ ก่อนจะเอาข้าวลงไปผัดค่ะ สไตล์แม่บ้านชอบทำแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ พอเราผัดข้าวเข้ากันกับไข่เรียบร้อยก็เติมแครอทลงไป แล้วก็เติมกุ้งหั่นเต๋าลงไปนะคะ นี่กุ้งหั่นเต๋าค่ะ แม่บ้านก็จะปรุงรสแค่ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวตราเห็ดหอม น้ำตาลแค่นี้ค่ะ แม่บ้านจะปรุงรสแค่นี้ค่ะ ไม่ปรุงอะไรเพิ่มเติมนะคะ แค่ซีอิ๊วขาวแค่นั้นพอค่ะ กับน้ำตาล เรียบร้อยค่ะ ข้าวผัดกุ้งแครอท พอข้าวเม็ดเด้งๆประมาณนี้คือได้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่คือข้าวเด้งดีแล้ว คือปิดเตาได้เลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ ข้าวผัดกุ้งแครอทหั่นเต๋า ปิดเตาเลยจ้า นี่ค่ะ ตักเสิร์ฟนะคะ ข้าวนุ่มมากค่ะ ข้าวนุ่ม นุ่มอร่อยจริงๆค่ะ ข้าวผัด บ่ได้ทำเมนูให้ณลินกินนานเลยเมนูเนี่ย แล้วก็ราดพริกน้ำปลานะคะ เดี๋ยวแม่บ้านไปเอาพริกน้ำปลามาราดให้ณลิน ณลินชอบค่ะ อาหารจานเดียว อาหารจานด่วน มีครบค่ะ มีทั้งผัก มีทั้งไข่ มีทั้งกุ้งเนาะค่ะ อ่ะ เรียบร้อยค่ะ พริกน้ำปลา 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 อื้อหือ หอมมากเลย เนี่ยค่ะ ฝรั่งชอบอีหลีค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ นั่นนะ ฝรั่งน้อยกับพริกน้ำปลา ข้าวผัดราด โอ้ย คักบ่ คักบ่ นี่แหละค่ะ พริกน้ำปลา ฝรั่งมักค่ะ ฝรั่งน้อย ฝรั่งใหญ่ ถูกใจ อาหารอีสาน อาหารไทยบ้านเฮาเนี่ย ของแซ่บอีหลีค่ะ อันนี้ลูก อันนี้ เพื่อนที่รักค่ะ แม่บ้านเฮ็ดกับข้าว น้ำมันกระเด็นใส่เสื้อ ดีบ่กระเด็นเข้าคอ เฮ็ดจั่งใดจะซักออกนี่เนาะ น้ำมัน ผัดไข่ตะกี้นะคะ เฮ็ดกับข้าวเย็น เฮ็ดกับข้าวเย็นให้น้องณลิน ของเล่นใหม่ ของเล่นใหม่ของแม่บ้าน โอ้ย น้องหมาก็ได้ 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 น้องหมานี่ก็ได้ What? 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 เฮ้ย กันเว้าแล้วก็ได้เนาะ เจ้านี่ คุกกี้ Oh my god ยิ้มสวยเลยนะ ยิ้มแฉ่งเลยนะเธอ ยิ้มแฉ่งเลยนะ โอ้ย สบายใจ สบายอารมณ์เนาะลูกเนาะ ชักกะแหลง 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 ปางเห็นของ เห็นรถเขามาส่งของ มาดูกันค่ะ โอ้ย นอกบ้านก็หนาวเย็นนะคะ เห็นรถเขามาส่งของค่ะ ดู บ้านเตรียมของเยอะแยะเลยค่ะ สำหรับให้ลูกสาวคนโตนะคะ นี่เลยค่ะ มาแล้วค่ะ มานิดๆหน่อยๆเนาะค่ะ จัดงานนะ baby shower วันเสาร์เนี่ยค่ะ ของก็เริ่มทยอยมาส่งเรื่อยๆค่ะ จัดงานปาร์ตี้ baby shower ให้ลูกสาวคนโตนะคะ เดี๋ยวจะจับภาพบรรยากาศให้ดู นี่ก็เป็นของขวัญชิ้นเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ โอ้ย อากาศหนาวเย็นคือเก่าค่ะ น้ำแข็งเมื่อไหร่จะละลายเนี่ย พ่อบ้านเอาเกลือมาโรยเช้าเนี่ยค่ะ เม็ดเกลือสำหรับละลายน้ำแข็งนะคะ เพื่อนๆค่ะ ดูค่ะ น้ำแข็งเนี่ยน่ากลัวนะคะ บ้านย้ายรถไปจอดตรงโน้น ดู น้องหมาก็เดินบนน้ำแข็งเนี่ย เดี๋ยวแม่บ้านจะ เนี่ย แข็งกรุบเลยนะคะเพื่อนๆ ที่รักค่ะ น้ำแข็งทั้งนั้น น้องณลินกับพ่อบ้านนั่งกินข้าวผัดราดน้ำปลาแซ่บปานหยังละ สองพ่อลูกอยู่ในบ้านนะ บ้านเอาน้องหมาออกมาเดิน ดูก้อนน้ำแข็งสิคะ มีแต่น้ำแข็งทั้งนั้นค่ะ ช่วงเนี้ย เนี่ย ดูค่ะ ตรงโน้นค่ะ ใสติ้ง เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตรงแม่บ้านปั้นหมี <laughs> ปั้นหมีให้น้องณลิน วันที่หิมะตกมันทันได้กลายเป็นน้ำแข็งเนาะเนี่ย น่ากลัวค่ะ แม่บ้านก็ย่ำ เดี๋ยวแม่บ้านจะจับให้ดูนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ แข็งป๊กเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แข็งป๊กเลยค่ะ ขนาดน้องหมาเดินยังลื่นเลยนะ <laughs> โอ้ย คักหลาย นั่นนะ คักหลาย โอ้ย แม่บ้านกลัวลื่นล้ม เดี๋ยวเดินออกจากโขดน้ำแข็งก่อนค่ะ ดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ เนี่ย แข็งป๊ก ดู ดู ดูนะคะ แม่บ้านปั้นนะคะ เป็นรูปหมี โอ้ย เดินไปบ่ถึงค่ะ แม่บ้านกลัวลื่นล้ม เพราะว่าแข็งลื่น แข็งแล้วก็ลื่นเนาะค่ะเนาะ นางเอกของแม่บ้าน นางเอกของแม่บ้าน Come on Cookie ดู ล้มด้วยนะคะ ล้มนิดๆ ค่ะ แต่ว่าล้มไม่มากค่ะ นี่บรรยากาศ น้ำแข็งเกาะเกิ่งเนาะค่ะเนาะ Cookie, come on, girl. Cookie, come, Cookie. Good girl. นั่นน่ะ โอ้ย คักเนาะเจ้าดิ มักหลาย มักหลาย สู้เนาะเจ้าเนี่ย สู้คัก โอ้ยเนาะ อ่าฮะ โอ้ย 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 <laughs> ดูร้านน้ำแข็ง โอ้ย ร้านน้ำแข็งสเก็ตหิมะ ได้ที่แล้วนะ กว่าจะได้ที่นะเธอ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะเพื่อนๆ ที่รักค่ะ ฝากคลิปต่อๆ ไปของแม่ปรางและน้องณลินด้วยค่ะ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ที่เข้ามาซัพพอร์ตและให้กำลังใจแม่ปรางและน้องณลินตลอดมาเนาะ